แผนคุ้มครอง 5 โรคยอดฮิตของ MSIG นะครับผมมีลูกค้าสอบถามมาว่าเคลมได้จริงไหม เคลมยากไหมนะครับจริงๆเป็นแผนที่เคลมง่ายกว่าแผนสุขภาพเด็กแผนอื่นๆอีกนะครับผมเพราะว่าเขาคุ้มครอง 5 โรคยอดฮิตนะครับมีอะไรบ้างไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออก RSV มือเท้าปากกับโรคอีสุกอีใสนะครับผมคุ้มครองยังไงนะครับทางบริษัทเนี่ยจะเอาผลการตรวจแลบเป็นหลักเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านซื้อแผนนี้ไปนะครับแนะนำให้ท่านไปที่โรงพยาบาลนะครับจะมีแลบนะครับคอยตรวจแล้วก็ออกเอกสารให้ท่านนะครับทันทีที่ผลตรวจแลบออกมายืนยันว่าท่านเป็น1ใน 5 โรคยอดฮิตนะครับก็แปลว่าท่านสามารถเคลมค่ารักษาได้ 100% นะครับผมไม่ต้องกังวลอะไรนะครับเคลมง่ายนะครับผมจ่ายทันทีไม่เรื่องมากนะครับผมไม่ตรวจสอบนะครับขอแค่มีผลแลบเท่านั้นนะครับ ก็ วางใจได้นะครับกับบริษัท MSIG นะครับผม